สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 1235 ฟุบฟุบ การหรูเยี่ยนถูกเคอเอ๋อนำตัวจากไปทันทีทั้งคู่ประหนึ่งอันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตาเหล่าเซียนตมตะเสพลดั่งสายลมหอบหนึ่ง ยังมีผู้ใดบอกข้าได้บ้างว่าโลกล่าเป็นเช่นไรแล้วเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนไฉนมีน้องสาวไร้กาจเช่นนี้ได้ เซียนอมตะเสเพลสี่ทันคนหนึ่งกลืนน้ำลายลงคอดังอึกค่อยเอ่ยถามลอยๆออกมา ข้ามิทราบคิดอย่างไรก็ไม่เข้าใจ ผู้ที่ไม่ใช่เซียนอมตะเสพลและเข้ามาในแดนลับต่างสวรรค์ได้จะอย่างไรก็ต้องมีอายุน้อยกว่า100 ปี นางที่มีพลังทัดเทียมเซียนอมตะสเพนเจ็ดทันหากเป็นสัตว์ประหลาดเฒ่าก็คงมิแปลกอะไร แต่นี่นางกลับเป็นน้องสาวของยาโถน้อยเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนนั่นจริงๆคนส่วนใหญ่ล้วนสับสน หรือจะเป็นเพราะเรื่องนี้ ตอนนี้เองเซียนอมตะเสพลคนหนึ่งพลันเอ่ยความเห็นออกมาผู้ที่เป็นพี่สาวนั่นอาจกลับชาติมาเกิดข้าเคยได้ยินตำนานบทหนึ่งมา เห็นว่าในอดีตที่ระนาบเซียนมีเคล็ดวิชาบางประการที่ทำให้กลับชาติมาเกิดใหม่ได้นางใช่เป็นสัตว์ประหลาดเฒ่าเมื่อหมื่นกว่าปีก่อนที่เพิ่งกลับชาติมาเกิดหรือไม่ ส่วนสตรีที่มีพลังทัดเทียมเซียนอมตะสเพนเจ็ดทันนั่นอาจเป็นสัตว์ประหลาดเฒ่าจริงๆเพราะพวกเรามิอาจใช้สำนึกเทวะตรวจสอบได้ว่านางเป็นอะไรกันแน่ หากเป็นอย่างที่ข้าว่าจริงเรื่องทั้งหมดจึงมีคำอธิบายว่าไฉนตัวตนที่มีพลังทัดเทียมเซียนอมตะสเพนเจ็ดทันถึงยังเรียกหานางว่าพี่สาว การคาดเดาของเซียนอมตะเสพลคนนี้ทำให้ทุกคนจมในภวังค์อย่างเงียบงันคิดทันที พวกมันเองก็เคยได้ยินเรื่องการกลับชาติมาเกิดอยู่บ้างหากแต่ทั้งหลายคิดว่าเรื่องนี้มันเหลือเชื่อเกินไปไม่น่าจะเป็นความจริงไปได้ ต้วนหลิงเทียนแน่นอนก็เคยได้ยินตำนานเรื่องนี้มาเช่นกัน ตอนนั้นเขาจึงตระหนักได้ว่าเคล็ดวิชากลับชาติสามวัตตะที่จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดของทวีปเมคาล่องบังเอิญได้รับมานั้นต่อให้เป็นทั่วทั้งดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าก็ถือเป็นสมบัติอันเลิศล้ำดูเหมือนว่าตอนนี้จักพูดได้แค่นี้เท่านั้น ถึงมันจะรู้สึกน่าเหลือเชื่อทั้งเกินจริงไปหน่อยก็ตามที ข้าว่าหากเทียบกับคำอธิบายที่สหายท่านนี้กล่าวออกเรื่องยาโถน้อยอายุมิถึง100 ปีอาศัยเพียงมือเปล่ามิใช้ยอดสมบัติสวรรค์อันใดก็มีพลังทัดเทียมกับเซียนอมตะเสพลเจ็ด ทันได้นั่นมิใช่ว่าจะเหลือเชื่อเกินจริงยิ่งกว่าหรือไร ข้าก็คิดเช่นนั้น การหรูเยี่ยนไม่ได้รู้ตัวเลยว่าตอนนี้นางถูกมองว่าเป็นผู้ที่กลับชาติมาเกิดไปเสียแล้ว ตอนนี้นางถูกเคอเอ๋อพามาในหุบเขาที่เต็มไปด้วยมวลมู่บุปผาและความเงียบสงบแห่งหนึ่ง พี่หญิงข้ารู้ว่าตอนนี้ท่านคงมีคำถามมากมายคิดถามข้าข้าย่อมสามารถบอกทุกอย่างกับท่านได้ เพียงแต่ข้าหวังว่าท่านจะสัญญากับข้าก่อนว่าเรื่องนี้ท่านจะมิเอาไปบอกพี่เทียนข้าไม่อยากให้พี่เทียนต้องคิดมาก เคอเอ๋อมองกล่ากับการหรูเยี่ยน ข้าสัญญากับเจ้าก็ได้ เจ้าบอกมาเถอะ ได้ยินคำขอเคอเอ๋อใจการหรูเยี่ยนอดไม่ได้ที่จะสถานไปทันที เพราะนางตระหนักได้รางๆในใจว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เคอเอ๋อมีพลังฝึกปรือสูงล้ำขึ้นถึงขนาดนี้ต้องเป็นอะไรที่อันตรายอย่างมากแน่ หากไม่ใช่แบบนั้นไฉนน้องสาวของนางถึงต้องให้นางกล่าวคำสัญญาด้วยท่าทางจริงจังแบบนี้ด้วย หลังจากนั้นเคอเอ๋อก็เริ่มเล่าเรื่องราวออกมาทำให้สีหน้าการหรูเยี่ยนเปลี่ยนเป็นตึงเครียดทันที ผลาญวิญญาณเพื่อกู้คืนเศษเสี้ยวความทรงจำในชาติที่แล้ว ทำให้ยกระดับพลังฝึกปรือได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งด้วยการใช้วิธีผลาญวิญญาณแบบนี้เจ้าก็สามารถหลีกเลี่ยงหายนะทันสวรรค์ได้แถมตอนนี้พลังของเจ้าก็ไม่อ่อนด้อยไปกว่าเซียนอมตะเสพลเจ็ดทันแล้ว ถึงแม้เคอเอ๋อจะเล่าเรื่องการพลานวินเพื่ออู้คืนเศษเสี้ยวความทรงจำเมื่อชาติที่แล้วและยกระดับพลังออกมาด้วยวาจาธรรมดาและคล้ายไร้เรื่องราวใดๆอย่างไรก็ตามการหรูเยี่ยนย่อมนึกภาพออกได้เลย กระบวนการที่ว่าไม่พ้นต้องเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส เคอเอ๋อทำไมเจ้าต้องทำถึงขนาดนี้ด้วย การหรูเยี่ยนเผยยิ้มคืนขมออกมาสองตาไม่ทราบเอ่อคลอตั้งแต่เมื่อไหร่หยาดใสไหลรินลงมาเป็นสายรถแก้มยิ่งมองใบหน้างามแสนอ่อนโยนเบื้องหน้ามากเท่าไหร่ยิ่งบังเกิดความเวทนาสงสารน้องสาวฝาแฝดผู้นี้นัก พี่หญิงข้าไม่อยากเป็นภาระเขาอีกแล้ว และคำตอบของเคอเอ๋อก็เรียบง่ายนัก สำหรับเขาที่เคอเอ๋อว่าแน่นอนย่อมหมายถึงต้วนหลิงเทียน เจ้าโง่งมตัวโง่งม ได้ยินคำตอบของเคอเอ๋อทั้งเห็นรอยยิ้มสดใสบนใบหน้าเคอเอ๋อขณะเหม่อนึกถึงใครบางคนใจการหรูเยี่ยนก็สั่นสถานนักปากอดไม่ได้ที่จะสบทออกมาคำเดิมซ้ำๆในความคิดของนางน้องสาวผู้นี้โง่งมเกินไป พี่หญิงท่านเพิ่งเข้ามาหรือ เคอเอ๋อกล่าวถามเปลี่ยนเรื่องทันที การหรูเยี่ยนพยักหน้ารับจากนั้นค่อยถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่งพอเข้ามาข้าก็ไปปรากฏตัวในสถานที่เมื่อครู่ทันที และได้เห็นคนกำลังช่วงชิงยอดสมบัติสวรรค์เล่มนี้กันอยู่ กล่าวถึงจุดนี้การหรูเยี่ยนก็ยกดาบเสี้ยวจันในมือขึ้นมาชมดู ถึงตอนนั้นแม้นางไม่ได้สนใจอะไรมากมายนักว่ายอดสมบัติสวรรค์ชิ้นนี้จะตกอยู่ในมือใครและนางก็ไม่คิดอิจฉาคนที่ได้ยอดสมบัติสวรรค์ไปครอง เพราะตอนนั้นนางไม่กล้าคิดหวังอะไรในยอดสมบัติสรร แต่ไม่คิดเลยว่าสุดท้ายยอดสมบัติสวรรค์เล่มนี้จะตกมาอยู่ในมือของนาง เช่นนั้นท่านก็คงยังมิรู้ว่าที่นี่ไม่ใช่แดนลับเซียนกระบี่ที่อาวุโสฟงชิงหยางทิ้งไว้ เคอเอ๋อถามออกมาอีกรอบ อะไร และคำพูดของเคอเอ๋อก็ทำให้การหรูเยี่ยนประหลาดใจนัก ที่นี่ไม่ใช่แดนลับเซียนกระบี่งั้นเหรอ เช่นนั้นที่นี่คืออะไรกันแน่ การหรูเยี่ยนรู้ดีว่าน้องสาวของนางคงไม่เอ่ยขึ้นมาลอยๆจึงอดไม่ได้ที่จะถามกลับไป สถานที่แห่งนี้เรียกว่า แดนลับต่างสวรรค์ หลังจากนั้นเคอเอ๋อก็เริ่มกล่าวถึงเรื่องราวของแดนลับต่างสวรรค์ที่นางรู้มาให้การหรูเยี่ยนฟัง แดนลับต่างสวรรค์แห่งนี้เชื่อมต่อกับระนาบโลกิยะทั้งห้า แถมในแดนลับต่างสวรรค์ผู้ที่มาจากระนาบเซียนก็มีแต่พวกเราไม่กี่คนเท่านั้น ส่วนคนที่เหลือล้วนมาจากระนาบโลกิยะอื่นๆอีกทั้งระนาบโลกิยะอื่นๆทั้งสี่ก็เป็นมหาระนาบโลกิยะทั้งนั้น ในมหาระนาบโลกิยะเหล่านั้นยังมีสัตว์ประหลาดอายุน้อยกว่า100 ปีแต่บรรลุครึ่งเก้าเซียนอมตะหลายคนแถมพลังฝีมือของครึ่งเก้าเซียนอมตะบางคนยังเทียบได้กับเซียนอมตะสะเพน5ทันหรือแม้กระทั่งเซียนอมตะสะเพน6ทัน เรื่องราวที่เคอเอ๋อเล่าออกมาเสมือนเปิดประตูสู่โลกใหม่ให้การหรูเยี่ยนก็ไม่ปานขยายขอบเขตสามัญสำนึกของนางไปไม่น้อย แน่นอนว่าในขณะเดียวกันใจของการหรูเยี่ยนก็เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ที่แท้เซียนอมตะเสพลที่มาแย่งชิงยอดสมบัติสวรรค์เหล่านั้นล้วนเป็นเซียนอมตะสะเพนจากระนาบโลกิยะอื่น การหรูเยี่ยนตระหนักถึงเรื่องนี้ได้ทันที ต้องกล่าวเลยว่าการหรูเยี่ยนโชคดีนัก ที่เคอเอ๋อได้ตามมาสมทบกับนางทันทีหลังจากที่นางเข้าสู่แดนลับต่างสวรรค์ หาไม่แล้วแม้นางจะมีพลังฝึกปรือเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนแต่ด้วยอันตรายในแดนลับต่างสวรรค์ นางต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยเลย วันเวลาค่อยๆไหลผ่านไปอย่างเงียบงัน ไม่ทันรู้ตัวพริบตาก็ผ่านพ้นไปอีก1 ปี เหล่าเซียนตมตะเสพลที่เฝ้ารออยู่ด้านนอกสมบัติสถานระดับสวรรค์ที่เหลือทิ้งไว้โดยเซียนกระบี่บงกอชฟาลีไปยกเว้นเหล่าเซียนตมตะเสพลที่พลังอ่อนด้อยและไม่คิดอยู่ดูชมเรื่องราวอีกแล้วที่พากันจากไปเหล่าเซียนตมตะเสพลที่มีพลังสูงๆกับผู้ที่อยากชมดูเรื่องราวจริงๆล้วนอยู่กันครบไม่คิดจากไปไหน พวกมันเฝ้ารออย่างอดทน เพราะเมื่อปีที่แล้วพวกมันสามารถยืนยันได้ว่าเด็กน้อยทั้งสามที่ถือครองยอดสมบัติสวรรค์ยังคงอยู่ในสมบัติสถานระดับสวรรค์เบื้องล่างเพียงแค่ยังไม่ออกมากันแค่นั้น ไอ้หนูสองคนนั่นกับยาโถน้อยนางนั้นคงไม่คิดจะอยู่ในนั้นไปอีก 8-9 ปีหรอกนะ เซียนอมตะเสเพลคนหนึ่งขมวดคิ้ว ไม่สำคัญหรอกว่าพวกมันจะอยู่ในนั้น8 หรือ 9 ปีข้าจักเฝ้ารอพวกมัน จะอย่างไรไม่ช้าก็เร็วพวกมันก็ต้องออกมา เว้นเสียแต่พวกมันอยากตาย เซียนอมตะสะเพนอีกคนกล่าว3 ปีหลังจากแดนลับต่างสวรรค์เปิดออกทุกคนที่เข้ามาในแดนลับต่างสวรรค์จะสามารถสัมผัสได้ถึงตำแหน่งของทางเข้าออกที่เชื่อมระหว่างแดนลับต่างสวรรค์กับระนาบของตัวเอง แน่นอนว่าหากคิดจะออกจากแดนลับต่างสวรรค์ต้องเดินทางไปยังทางเข้าออกตามความเชื่อมโยงที่เกิดขึ้นเท่านั้น อีกทั้งแดนลับต่างสวรรค์จะเปิดออกทั้งสิ้นเป็นเวลา10 ปี หากไม่กลับออกไปภายใน10 ปีผู้ที่ยังอยู่ในแดนลับต่างสวรรค์ก็จะถูกขังไว้ด้านในและจะออกไปได้ก็ต่อเมื่อแดนลับต่างสวรรค์เปิดออกอีกรอบเท่านั้น แน่นอนว่าก่อนอื่นเลยทั้งหมดต้องมีชีวิตอยู่ให้รอดถึงวันนั้นเสียก่อน ยิ่งไปกว่านั้นต่อให้จะมีชีวิตรอดไปได้แต่ไม่พ้นจิตใจอาจจะต้องพังทลาย ต้องทราบด้วยว่าแดนลับต่างสวรรค์แห่งนี้เป็นพื้นที่ปิดอย่างสมบูรณ์ไม่อาจเยื้องย่างขึ้นสู่ระนาบเทวโลกจากที่นี่ได้ กล่าวได้ว่าต่อให้เป็นครึ่งเก้าเซียนตำตะหรือเซียนอมตะเสพลก็ไม่มีทางขึ้นไปยังระนาบเทวโลกได้และไม่มีทางพบเจอหายนะทันอะไรทั้งสิ้น ดังนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นใคร ก็ไม่คิดจะถูกขังอยู่ในแดนลับต่างสวรรค์แห่งนี้แน่นอน หากติดอยู่ในนี้อยู่ก็เหมือนตาย สหายทุกท่านข้าเพียงต้องการแต่กระบี่เซียนออมตะเล่มเดียวเท่านั้น ส่วนยอดสมบัติสวรรค์ชิ้นอื่นๆข้าจักมิยุ่งเกี่ยว ทันใดนั้นเองเซียนอมตะเสพลคนหนึ่งพลันกล่าวประกาศแจ้งต่อเหล่าเซียนอมตะเสพลโดยรอบ อย่างไรก็ตามไม่มีใครสนใจมัน หากเหล่าเด็กน้อยออกมาผู้ใดจะเป็นเจ้าของยอดสมบัติสวรรค์ก็ขึ้นอยู่กับพลังฝีมือใครดีใครได้ หากพลังฝีมือท่านสูงส่งก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะฮุบยอดสมบัติสวรรค์ทั้ง3ชิ้นไปเป็นของตัวเอง ภายในห้องโถงพระราชวังใต้ดินอันเป็นสมบัติสถานระดับสวรรค์ที่เซียนกระบี่บงกฎฟ้าหลี่ไปเหลือทิ้งไว้ ฟัฟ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  เสียงหอนของเหล่ารังสีกระบี่พุ่งแหวกอากาศดังขึ้นก้องโถงพระราชวังอันงดงามราวกับพวกมันไม่รู้จะหยุดลงอย่างไร และภายในอาณาเขตทรงกลมที่หารังสีกระบี่เหินบินฉวัดเฉวียนวนไปเวียนมาปรากฏร่างชายหนุ่มชุดม่วงนั่งขัดสมาธิกลางหาวแน่นิ่งไม่ไหวติง ห่างออกไปไม่ไกลนักมีสตรีหน้าตาหมดจดกับชายหนุ่มนั่งขัดสมาธิอยู่อีกมุมหนึ่งของโถง และคล้ายกำลังบ่มเพาะพลังหรือทำความเข้าใจอะไรอยู่ ทันใดนั้นเอง ฟัฟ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  เสียงหอนของกระบี่แบบเดิมยังคงดังขึ้น อย่างไรก็ตามความเร็วของประกายกระบี่ที่ฉวัดเฉวียนรอบกายชายหนุ่มยิ่งมายิ่งไวฟ้าผ่า ทันใดนั้น ซุ่ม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  เสียงบางสิ่งเสียดสีอากาศมาด้วยความเร็วสูงและหยุดลงอย่างกระทันหันดังขึ้นเป็นเหล่ารังสีกระบี่นับพันที่พุ่งฉวัดเฉวียนด้วยความเร็วสูงพากันหยุดลงอย่างพร้อมเพรียงปานห้วงเวลาหยุดเดิน ประหนึ่งรถสปอร์ตความเร็วสูงหลายคันเบรกอย่างพร้อมเพรียง บูมมม พริบตาที่รังสีกระบี่นับพันหยุดลงมวลอากาศคล้ายถูกกระแทกอย่างแรงจนแตกระเบิดออกเกิดวงคลื่นอากาศกำจายออกไปนับพันอย่างพร้อมเพรียงพานให้บรรยากาศในโถงสถานสะเทือนไปไม่น้อย และหลังจากที่คลื่นลมวิปริตหยุดลงชายหนุ่มชุดม่วงแต่เดิมที่นั่งขัดสมาธิกลางหาวราวภิกษุชราเข้าฌานเพื่อบำเพ็ญทุกรกิริยาก็ลืมตาตื่นขึ้นมา ในที่สุดก็สำเร็จเสียที ชายหนุ่มชุดม่วงพอลืมตาขึ้นสองตาก็ทอประกายสว่างจ้า รอยยิ้มสดใสยังคลี่กางออกมาบนหน้าด้วยความพึงพอใจ ชายหนุ่มชุดม่วงที่เอ่ยถึงย่อมเป็นต้วนหลิงเทียนที่ปิดด่านบ่มเพาะมาเป็นเวลานาน ปิดด่านคราวนี้ข้าทุ่มจิตสมาธิทั้งหมดจนลืมเลือนเวลาไปอย่างสิ้นเชิงไม่รู้ว่าที่แท้ข้าปิดด่านไปนานเท่าไหร่แล้วกันแน่ สองตากระจ่างใสที่ทอประกายคมกล้าของต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะเผยความสงสัยออกมา และในขณะที่ต้วนหลิงเทียนคิดหันไปถามหานเฉวียนในกับจางยี่โดยไม่รู้ตัวเขาก็พบว่า ทั้งคู่เองก็แยกย้ายไปนั่งบ่มเพาะพลังอยู่ตามมุมของโถงพระราชวังดั่งพระชราเข้าฌาน รอให้ทุกคนตื่นก่อนแล้วกัน ต้วนหลิงเทียนไม่ได้รีบถึงขั้นไปปลุกทั้งสองให้ตื่นขึ้นมาเพื่อถามเพียงรอคอยอย่างเงียบงัน ขณะที่รอเวลาเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยยังคงทำความเข้าใจเวทพลัง13กระบี่บงกฎฟ้าสืบต่อ วันเวลาไหลผ่านไปอย่างเงียบงัน พริบตาก็ผ่านพ้นไปอีกเดือน ตอนนี้เองหานเฉวียนก็ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วและนางก็พบว่าต้วนหลิงเทียนออกจากการปิดด่านแล้วเช่นกัน พี่ใหญ่หลิงเทียนท่านออกด่านแล้วหรือ หลังจากตื่นขึ้นมาหานเฉวียนก็พบว่าต้วนหลิงเทียนก็ลืมตาขึ้นมามองนางทันที จึงอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจเล็กน้อย ใช่ ต้วนหลิงเทียนยิ้มพลางพยักหน้า นานแล้วหรือไม่ หานเฉวียนได้กล่าวถาม ไม่หรอกแค่เดือนเดียวเท่านั้น ต้วนหลิงเทียนยิ้มตอบ พี่ใหญ่แล้วนี่พวกเราจะออกไปกันเลยหรือเปล่า ขณะกล่าวถามเรื่องนี้สองตากลมใสของหานเฉวียนนี่ก็ฉายความกังวลออกมาไม่น้อยแต่ไม่รู้พวกเซียนอมตะเสพลจะยังเฝ้ารอพวกเรากันอยู่หรือเปล่าหากพระราชวังใต้ดินหลังนี้มีทางออกอื่นก็คงดี พอคิดว่าอาจมีเหล่าเซียนตมตะเสพลดักรออยู่หานเฉวียนนี่ก็อดไม่ได้ที่จะหวาดกลัว ในตอนที่พี่ใหญ่หลิงเทียนของนางเพิ่งเริ่มปิดด่านบ่มเพาะไม่ทันไร นางกับจางยี่ก็ลองไปตระเวนหาทางออกทั่วทุกซอกทุกมุมของพระราชวังใต้ดินหลังนี้แล้วหากแต่ก็ไม่พบทางออกอื่นใด สุดท้ายพวกนางก็ทำได้แค่ยอมรับความจริง พระราชวังใต้ดินอันเป็นสมบัติสถานระดับสวรรค์ที่เซียนกระบี่บงกฎฟ้าหลี่ไปเหลือทิ้งไว้หลังนี้มีหนทางเข้าออกแค่เพียงทางเดียวเท่านั้นและนั่นคือทางที่พวกนางเข้ามา นอกจากนั้นก่อนหน้าพวกนางก็ได้รับรู้จากเหล่าผู้ที่ไม่ใช่ครึ่งเก้าเซียนอมตะที่เข้ามา ว่าด้านนอกพระราชวังใต้ดินเต็มไปด้วยเหล่าเซียนตมตะเตเพลคอยท่าอยู่ รอให้จางยี่ออกจากการปิดด่านก่อนแล้วพวกเราจะออกไปทันที ได้ยินคำถามด้วยความกังวลของหานเฉวียนในต้วนหลิงเทียนเพียงตอบกลับด้วยรอยยิ้มบางๆทีท่าไม่ได้ยินดียินร้ายหรือสนใจอะไรเหล่าเซียนตมตะเสพลที่ดักรออยู่ด้านนอกเลย พี่ใหญ่หลิงเทียนปิดด่านคราวนี้ท่านได้ผลเลิศล้ำหรือไม่ เมื่อเห็นว่าต้วนหลิงเทียนยังคงละดูสงบใจเย็นได้แม้จะในเวลาแบบนี้หานเฉวียนในอดไม่ได้ที่จะฉุกคิดอะไรบางอย่างจึงกล่าวถามออกมาทันที ก็ไม่เลวเลยทีเดียว ได้ยินคำถามของหานเฉวียนในสองตาต้วนหลิงเทียนหดเล็กลงน้อยค่อยตอบด้วยรอยยิ้มบางๆหลังจากผ่านไปอีกราวๆ5 เดือนในที่สุดจางยี่ก็ออกจากการปิดด่าน นับจากเวลาบัดนี้พวกต้วนหลิงเทียนและคนอื่นๆก็เข้ามาในแดนลับต่างสวรรค์ได้2 ปีแล้ว รออีกเพียงแค่6 เดือนเท่านั้นแต่ละคนจะสามารถสัมผัสได้ถึงประตูเข้าออกแดนลับต่างสวรรค์กับระนาบโลกียะของตัวเอง ถึงตอนนั้นผู้ที่คิดกลับก็สามารถกลับไปได้ทันที ส่วนผู้ที่คิดจะอยู่ต่อก็อยู่ได้ตามอัธยาศัย ฟาฟ ฟุบ ซูม เสียงกระบี่แหวกอากาศดังขึ้น3สำเนียงติดๆจนฟังราวกับดังขึ้นอย่างพร้อมเพรียงคล้ายเจ้าของเสียงตวัดกระบี่กำลังพยายามหลอมรวมมันเป็นหนึ่ง ฟัฟ หลังจากพยายามไม่กี่ครั้งในที่สุดสามกระบี่ก็รวมเป็นหนึ่งก่อให้เกิดเสียงกระบี่แหวกอากาศดังเสียดหูปานจะทะลวงแก้วหูผู้คนให้ฉีก จางยี่ดูเหมือนว่าเจ้าปิดด่านคราวนี้จะได้ผลลัพธ์ไม่เลวทีเดียวสามารถเข้าใจ13กระบี่บงกฎฟ้าได้ถึงขนาดนี้แล้ว หลังเห็นจางยี่ยกมือขึ้นวาดกระบี่ไปมาด้วยท่วงท่าต่างๆจนรอบกายเต็มไปด้วยรังสีกระบี่ลี้ลับต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะกล่าวชมออกมาในน้ำเสียงยังเผยความประหลาดใจเล็กน้อย มีเพียงผู้ที่เคยตีความ13กระบี่บงกฎฟ้ามาก่อนเท่านั้นถึงจะรู้ว่ามันยากเพียงใด การเข้าใจกระบี่แรกอาจเป็นเรื่องง่ายดาย แต่กระบี่หลังๆยิ่งมายิ่งยากเย็นสาหัสแล้ว แต่จางยี่คนนี้สามารถเข้าใจ3กระบี่แรกของ13กระบี่บงกฎฟ้าได้ในเวลาแค่2ปีนับว่าหาได้ยากนัก เพราะนี่ไม่ใช่อะไรที่คนธรรมดาจะทำได้ ต้วนหลิงเทียนไม่ต้องชมข้าหรอก ถึงข้าจะเข้าใจ3กระบี่แรกได้แล้ว แต่ให้เดาเจ้าคงประสบความสำเร็จครั้งใหญ่เลยใช่หรือไม่ จางยี่เก็บกระบี่เซียนออมแต่กลับไปค่อยหยีตาถามต้วนหลิงเทียน ก็พอได้ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับเบาๆและไม่คิดจะพูดถึงเรื่องนี้สักเท่าไหร่หันไปกล่าวชวนหานเฉวียนให้กับจางยี่ออกมาทันทีพวกเราอยู่ในนี้มา2 ปีแล้ว ตอนนี้ได้เวลาที่พวกเราจะต้องออกไปเสียที ต้วนหลิงเทียนได้ถามหานเฉวียนให้มาเรียบร้อย จึงได้รู้ว่าพวกเขาอยู่ในพระราชวังใต้ดินมาเป็นเวลา2 ปีเต็ม ต้วนหลิงเทียนเองก็ไม่รู้เลย ว่ามรดกสถานของต้าหลัวจินเซียนจะถูกผู้ใดค้นพบและได้รับสืบทอดไปแล้วหรือไม่ วู ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่หากแต่ในมือต้วนหลิงเทียนพลันปรากฏจานเข็มทิศอันใหญ่ขึ้นมาถือไว้ นี่เป็นจานเข็มทิศที่เขาค้นพบในสมบัติสถานระดับสวรรค์แห่งนี้และจะนำไปยังสมบัติสถานแห่งต่อไป จุดหมายต่อไปหากไม่ใช่สมบัติสถานระดับมนุษย์ก็คือสมบัติสถานระดับสวรรค์และสุดท้าย อาจเป็นมรดกสถานของต้าหลัวจินเซียน นอกพระราชวังใต้ดิน หืมไฉนไม่มีผู้ใดอยู่เลยเล่า จางยี่ที่เดินตามหลังต้วนหลิงเทียนออกมาจากพระราชวังใต้ดินพร้อมๆหานเฉวียนใน เดิมทีคิดว่าพอออกมาปุ๊บไม่พ้นเจอเหล่าเซียนตมตะเตเพนมากมายดักรออยู่ข้างนอกปั๊บแน่ๆและมันก็มีคิดไว้ว่าทุกคนคงได้เร่งรุดหลบหนีเข้าพระราชวังไปทันทีเพื่อเอาตัวรอดจากเหล่าเซียนอมตะเสแพลนอน เพราะสุดท้ายแล้วเซียนอมตะเสพลก็เข้ามาในพระราชวังใต้ดินไม่ได้ บริเวณประตูใหญ่ทางเข้าพระราชวังมีข่ายอาคมปิดกั้นวิญญาณอยู่ ทว่าสิ่งที่ทำให้จางยี่ประหลาดใจก็คือ หลังออกมาจากพระราชวังใต้ดินอย่าว่าแต่เหล่าเซียนตมตะเสพลมากมายเงาผู้คนสักเงาก็ไม่มีให้เห็น พวกมันกำลังซ่อนตัวอยู่งั้นหรือ จางยี่พลันฉุกคิดเรื่องนี้ขึ้นมา และในขณะเดียวกันกับที่จางยี่ฉุกคิด ฟุบ เสียงแผ่วเบาพลันดังขึ้นเข้าหูจางยี่พอหันไปดูอีกทีก็พบว่าร่างต้วนหลิงเทียนวุบหายขึ้นฟ้าไปข้างหน้าไกลๆนู่นแล้ว พี่ใหญ่หลิงเทียน แน่นอนหน้าด้านหานเฉวียนนี่ก็คิดเหมือนกันกับจางยี่ อย่างไรก็ตามในขณะที่นางจันไปกล่าวเตือนพี่ใหญ่หลิงเทียนของนางอีกฝ่ายก็พุ่งร่างไปนู่นซะก่อน สุดท้ายนางจึงทำได้แค่กัดฟันและเหินร่างตามไป เห็นดังนั้นจางยี่แม้ใบหน้าจะเต็มไปด้วยความสงสัยไม่เข้าใจ แต่ก็ทำได้แค่เหินร่างตามขึ้นไปบนฟ้าด้วยสีหน้าท่าทางหวาดกลัวมากระแวงสองตาหันมองลอกแลกไม่หยุดด้วยกลัวจะถูกซุ่มทำร้าย ครู่ต่อมาหลังจากที่ต้วนหลิงเทียนเหินร่างนำไปจางยี่กับหานเฉวียนนี่ก็ตามมาสมทบได้อีกครั้ง หลังจากที่ทั้งคู่ตามมาสมทบแล้วต้วนหลิงเทียนก็เหินร่างนำทุกคนไปตามทิศทางที่เข็มทิศชี้บอก จนถึงตอนนี้สภาพแวดล้อมโดยรอบยังคงสงบดี เหล่าเซียนตมตะเตเพนพากันแยกย้ายจากไปหมดแล้วงั้นเหรอ หลังจากยี่กับหานเฉวียนในนาวรังติรังติมาต้วนหลิงเทียนไปสักพักทั้งคู่ก็อดไม่ได้ที่จะแปลกใจอยู่บ้างเพราะเรื่องนี้มันเหนือความคาดหมายของทั้งคู่นักเดิมทีคิดว่าจะถูกเหล่าเซียนอมตะเสเพนดักรอมากมายแต่ที่แท้กลับไม่มีแม้แต่เงา พวกมันมาแล้ว อย่างไรก็ตามหลังได้ยินคำของทั้งสองคนต้วนหลิงเทียนก็หยุดร่างลงทำให้จางยี่กับหานเฉวียนไนก็หยุดลงตามต้วนหลิงเทียนและตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนพลันเอ่ยปากขึ้นมา ฟุบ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  แทบจะพอดีกันกับที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวจบคำหานเฉวียนในกับจางยี่ไม่ทันได้ตอบสนองกับสิ่งที่ต้วนหลิงเทียนบอกทั้งคู่ก็สัมผัสได้ถึงสายลมหอบใหญ่พัดเข้ามาตีปะทะใบหน้าจากทิศทางต่างๆมากมายผ่านให้สีหน้าของพวกนางแปรเปลี่ยนไปใหญ่หลวงทันที เพียงเวลาแค่พริบตาก็ปรากฏร่างมากกว่า20ปิดล้อมพวกต้วนหลิงเทียนทั้งสามเอาไว้ ร่างที่ว่าก็คือผู้คนในบรรดาผู้คนที่มาปิดล้อมมีทั้งเฒ่าชรายายแก่วัยกลางคนและชายหนุ่มหญิงสาว แต่ทั้งหมดมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นเซียนอมตะเสเพล ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นเซียนอมตะเสพลอันทรงพลัง ความเร็วของพวกมันไฉนเร็วได้ขนาดนี้ ความเคลื่อนไหวของพวกมันข้าไม่เห็นแม้แต่เงาร่าง จังหวะนี้ไม่ว่าจะเป็นหานเฉวียนหรือจางยี่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกหวาดกลัว ตอนที่เหล่าเซียนตมตะเตเพนปรากฏตัวขึ้นมาทั้งคู่ไม่แม้แต่จะจับสัมผัสอะไรได้เลยไม่รู้ว่าทั้งหมดมาจากทางไหนไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่ทั้งหมดซ่อนอยู่ที่ใดเลย ต่างจากสีหน้าที่เริ่มซีดลงของจางยี่กับหานเฉวียนใน หลังเห็นเหล่าเซียนตมตะเตเพนปรากฏตัวออกมาต้วนหลิงเทียนยังคงมีสีหน้าปกติไม่ได้แลดูยินดียินร้ายอะไรราวกับการปรากฏตัวของเซียนอมตะเสพลทั้งหลายไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขา ฮ่าฮ่าฮ่า ในที่สุดพวกเจ้าก็ทนไม่ไหวแล้วรู้หรือไม่ว่าข้าบรรพบุรุษเฝ้ารอทารกน้อยพวกเจ้ามาเนิ่นนานจนเบื่อแล้ว ชายชราคนหนึ่งมองกล่าวกับพวกต้วนหลิงเทียนด้วยรอยยิ้มเปี่ยมสุขขณะเดียวกันสองตาของมันก็ฉายประกายแห่งความโลภออกมาอย่างปิดไม่มิด แม่หนูน้อยกับเจ้าหนูนี่คล้ายระวังตัวมิเบาเลยทีเดียว น่าเสียดายที่เจ้ากลับโง่มาลากทั้งคู่ออกมาหาที่ตาย นี่เจ้าไม่คิดจริงๆหรือว่าพวกเราจะไม่ทันนึกถึงเรื่องที่พวกเจ้าอาจจะย้อนกลับเข้าไปหลบในพระราชวังใต้ดินนั่น ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งกล่าวขึ้นอย่างย่ามใจสองตามองกวาดไปยังจางยี่หานเฉวียนในกับต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาราวกับมองลูกไก่ในกำมือ จากสถานการณ์ตอนนี้เห็นชัดว่าเป็นเหล่าเซียนตมตะเสพลทั้งหมดจงใจซ่อนตัวเอาไว้ ตอนที่จางยี่กับหานเฉวียนได้ออกมาทั้งคู่ก็เต็มไปด้วยความระวังราวกับหากเจออะไรผิดถ้าจะย้อนกลับเข้าไปในสมบัติสถานระดับสวรรค์นั่นทันที หากแต่ต้วนหลิงเทียนนั้นพอออกมาจากพระราชวังใต้ดินก็พุ่งขึ้นฟ้ามาอย่างประมาทไม่คิดระวังอะไรทั้งสิ้น ตอนแรกหากไม่ใช่เพราะพวกมันกลัวว่าจางยี่กับหานเฉวียนจะไหวตัวทันหลบหนีกลับเข้าไปซ่อนด้านในพระราชวังพวกมันคงลงมือเข่นฆ่าสังหารต้วนหลิงเทียนแต่แรกแล้ว เช่นนั้นพวกมันจึงเฝ้ารออย่างอดทน และพอเห็นว่าจางยี่กับหานเฉวียนได้เลือกจะเหินร่างตามต้วนหลิงเทียนมาจริงๆพวกมันก็ถึงกับยิ้มร่าหน้าบานด้วยรู้ดีว่าตอนนี้ทารกน้อยทั้งสามที่หอบหิ้วยอดสมบัติสวรรค์มามิอาจย้อนกลับไปยังพระราชวังใต้ดินได้ทันอีกต่อไป พวกมันจึงปรากฏตัวออกมาทันที จางยี่ได้แต่เผยยิ้มขื่นขมหลังได้ยินวาจาของชายชราและชายวัยกลางคนแต่มันก็ไม่ได้กล่าวตอบโต้อะไร เพราะตอนนี้มันยังงงไม่หาย ตลอดการเดินทางที่ผ่านมาจะมากจะน้อยมันก็พอรู้นิสัยต้วนหลิงเทียนอยู่บ้างจึงรู้ได้ว่าต้วนหลิงเทียนไม่ใช่ตัวโง่งเด็ดขาดและไม่ใช่คนที่ทำอะไรบุ่มบ่ามไม่ไตร่ตรองแม้แต่น้อย แล้วไฉนคราวนี้ถึงได้เลินเล่อ ตรงกันข้ามกับจางยี่หานเฉวียนในเลือกจะไม่คิดอะไรให้มากเพียงชมดูสีหน้าท่าทีของต้อวนหลิงเทียนก่อนใดอื่นนอและนางก็พบว่าแม้จะถูกเหล่าเซียนอมตะเสเพนปิดล้อมแต่สีหน้าท่าทีของพี่ใหญ่หนังยังขสงขสางบวนที่เพิ่งโผล่ออกมาเป็นแค่คนผ่านทางไร้สำคัญทำให้ความตื่นตระหนกและหวาดกลัวบนใบหน้าของนางค่อยๆมาลายหายไปทันที หรือว่าพี่ใหญ่หลิงเทียนมีวิธีจัดการพวกเซียนอมตะเสพลหน้าตายทั้งหลายนี่ พอคิดถึงจุดนี้ใจหานเฉวียนก็อดไม่ได้ที่จะเต้นไปไม่เป็นจังหวะ เพราะนางเองก็รู้สึกได้ว่าเหล่าเซียนตมตะเสพลที่ปิดล้อมอยู่เหล่านี้หาได้ธรรมดาไม่ พี่ใหญ่หลิงเทียนของนางจะรับมือได้จริงๆหรือ